โอเค <coughs> test เสียง test เสียง โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับอุ้ยอะไรครับ
輝いて美しい私のために。
ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Nikke กันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับ ประมาณ สี่ สัปดาห์ได้นะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็เพราะว่าช่วงวันหยุดปีใหม่นี้ก็แน่นอนครับ มันก็ต้องสังสรรค์กันหน่อยนะครับ ก็เลยยาวเลยนะครับ ยาว ยาวไปสี่สัปดาห์เลยนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ปีนี้ก็หวังว่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งเป้าเอาไว้สักอ่าปีนี้ขอให้ได้สักพันหนึ่งก็ยังดีนะ
輝いて美し
<laughs> ลงคลิปแล้วไม่มีไม่มีคนดูก็มีท้อเหมือนกันนะฮะท้อมากนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะลงคลิปต่อไปนะครับ ถึงจะไม่มีคนดูก็ตามนะครับ เรามาเปิดคลิปแรกของปีนี้กันเลยด้วยอ่าคลิปสุ่มกาชา <laughs> แน่นอนครับ ช่องผมมันก็ต้องเป็นอ่าการสุ่มกาชาอยู่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มกาชาในเกม Nikke กันอีกแล้วนะครับ คลิปสุ่มกาชาผมล่าสุดเนี่ยเป็นคลิปสุ่มพี่ซันเดย์นะครับ ใน Honkai Star Rail นะครับนะ
輝いて
เออ
美しい私のために。
น้องหุบปากก่อนน้อง ผมได้พูดเอาไว้ในคลิปที่สุ่มน้องซินเดอเรลล่าไว้นะครับว่าผมไม่มีน้องสกาเลตนะครับสกาเลตเงาดำนะครับ ในคลิปที่ที่แล้วนะ ในวันนี้นะครับ น้องเขาก็ rerun กลับมาแล้วนะครับ น้องสกาเลตเงาดำพิฆาตนะฮะซึ่งผมอยากได้มากนะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยผมสุ่มไม่ได้นะครับ งั้นมาเรามาเปิดสการาดในปีนี้โดยโดยการสุ่มน้องสกาเลตกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าได้ก็ลงนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ก็ลงนะครับ <laughs> เพราะเดี๋ยวไม่มีคลิปจะลง เสียดายนะครับ ตอนช่วงที่ skin น้องมาเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อเก็บเอาไว้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นจะไปซื้อ skin น้องซินเดอเรลล่านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเก็บตัวไว้ก่อนนะครับ skin ไว้ทีหลังนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานะครับ เราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไป ขอแบบว่าเปิดปีนี้ด้วยน้องสกาเลตเลยแล้วกันนะครับ ไปครับสิบ roll แรก ไป let's go โหนี่เป็นการสุ่มกาชาครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับเนี่ย โอเคไปครับ เปิดมาทองโดยกูกรีดแน่นอน โอเคครับม่วงไปครับไม่กลัวครับ มา ทอง โอ้โหมาแล้ว <laughs> เฮ้ยคลิปกูจะสั้นหรือเปล่าวะเนี่ย แต่แต่แต่เราอย่าได้ใจไปนะครับ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับนี่เกอุ้ยเหี้ยสองทองมา เรามาลุ้นกันนะครับว่าตัวต่อไปนี้จะเป็นน้องสกาเลตหรือเปล่านะครับ หนึ่งสองสาม ถ้าได้เนี่ยผมจบคลิปเลยนะ ถ้าได้นี่ผมจบโอเค
喧嘩なら任せろ。
โอเคครับยังเหลืออีกไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกหนึ่งทองนะครับ
全員ボッコボコにしてやるよ。
โอเคเราอย่าใจเสียนะครับ
火力の電動。
เรา เรานิ่งไว้ก่อนนะครับ
よろしく頼む。
นิ่งไว้ ไอ้
ご命令。
เฮ้ย
何でもま。
มาเลยครับ ยินดีต้อนรับน้องสกาเลตครับ เฮ้ย โอ้โห
アークの猫は
เนโร
私に任せるにゃん。
แม่เจ้า โอเคครับมันเหมือนกับเหมือนจะโชคดีนะ <laughs> เราเหลืออีก เท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่ได้นับ นะครับสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นเตือนเอาไว้ <laughs> ขึ้นเตือนว่าเพชรคุณจะหมดแล้วนะฮะ โอเคไปครับม่วงตามระเบียบนะครับ มันไม่มันไม่มีทางที่จะออกทองสองรอบหรอกนะมันยากมากนะครับต้องทำบุญบ่อยๆนะฮะถึงจะได้ทอง สองรอบโอ้โหม่วงโอเคครับไม่เป็นไรนะครับเรายังนิ่งอยู่นะฮะ อือหือ พี่เอ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่าโชคของปีนี้ผมจะหมดกับเมื่อกี้แล้วหรือเปล่า ฮะ <laughs> โชคกูน้อยจัง โอ้ย <laughs> อย่าทำแบบนี้กับพี่ได้ไหม ขอทองได้ไหมลูกโอ้โหจาน เอ้ยไหนดูสิ ครั้งนี้อาจจะอือหืออีกแล้วเฮีย ตากูจะเป็นสีม่วงแล้วเนี่ยอย่าคาดหวังอ้าวโอเคไม่คาดหวังละ เออแม่งเอ้ยต้องใช้เพชรแล้วนะครับ โอ้โหเหี้ยได้ปะเนี่ย ไป โอ้โหเหี้ยเมื่อกี้เท่าไหร่วะ สองพัน ใช่ไหมเราเหลือโอกาสอีกไม่ถึงสามรอบแล้วนะครับ หุยอืมโอ้โหขอบคุณ มาแล้วครับทองทองนี้ต้องเป็นน้องสกาเลตแน่นอนนะครับเฮ้ยแต่ว่าเราอย่า เราอย่าคาดหวังก่อนนะครับเราจะได้ไม่เสียใจนะครับ โอเค ขอแบบสองสองแบบเมื่อกี้รอบแรกเลยได้ไหมอือหือ แม่งเลย <laughs> น้องสกาเลตต้องมานะครับเพราะว่าผมไม่อยากเสียใจกับปีนี้
よろしく。
นะครับเปิดมา เฮ้ย อะ อะเออโอเจ
必要なもんがあったらうちに店に来や。
โอ้โหไม่
ないもの以外は何でもあるで。
แม่งเอ้ยโอเคครับ หกพัน เหลือได้อีกสองรอบนะครับโอ้โหก็พอดีกับ บัตรทองเลยนะครับโอ้โหวันนี้ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าอยากให้แบบสอง สองรอบนี้เนี่ยได้น้องสกาเลตเลยนะครับผมจะได้เก็บตัวทองเอาไว้เอาเอาไว้สุ่มตัวเบต้ามั่งนะครับ <laughs> โอ้ยเฮียเฮียเฮีย <laughs> มาเรามาลุ้นกันนะครับว่าสองรอบนี้เราจะได้น้องสกาเลตหรือเปล่านะครับ ไป ไปครับรอบแรก ต้องได้ ขอให้ได้ ขอให้ได้ในสองรอบนี้นะครับเพราะว่าไม่อยากเสียบัตรทองไปอีกแล้วโอ้ my god เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยมาว่ะ มาแน่นอนโอเคครับ
やっちゃを切る剣。
グレンダ。
โอ้โห มันต้องงี้สิ
気安く触れるな。
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
私の剣は切れるぞ。
<laughs> สุ่มกาชาแรกของปี เป็นไง ประสบความสำเร็จนะครับโอ้โห กูมีกำลังใจในการสุ่มกาชาต่อเลย <laughs> โอเคครับ เราไม่แห้วนะครับ ปีนี้ เปิดมาแบบนี้ก็สดใสทั้งปีแน่นอนนะครับ นะฮะ <laughs> เราได้มาแล้วนะครับ น้องสกาเลตนะครับ โอ้ ชื่นใจนะครับ เยี่ยมมาก เยี่ยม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 ผมไม่มีแถมเลยเหรอ <laughs> ได้คืบจะเอาศอกนะครับ ปีนี้ต้องเป็นปีที่ดีของเราแน่ๆเลยนะครับ โอเค <laughs> โอเคครับ ก็ยังเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัวทองแล้วนะครับ โชคดีไปนะครับ โชคดีที่น้องสกาเลตเราออกมานะครับ เมื่อกี้ผมใจแป้วไปแล้วนะครับ เพราะว่าแม่งออกสีม่วงนะครับ ไม่ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าน้องเขาจะมา <laughs> ส่วนเรื่อง skin เนี่ยเดี๋ยวรอให้ รอให้มัน rerun กลับมานะครับ โอเค เป็นการเปิดคลิปแรกของปีที่ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ไม่อ่าไม่เสียหายนะครับ เมื่อกี้กูจะพูดว่าหลุด rate แล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปหลุด rate กันใน Honkai Star Rail นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับท่านเฮอร์ต้าอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ คือ ผมไม่ได้ทำคลิปสุ่ม Honkai Star Rail ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพชรผมเนี่ยโดนท่านเฮอร์ต้าเราดูดดูดไปจนหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะครับ ที่ผมทำนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากเลยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ปีนี้คงได้ลงเกมอีกเพียบเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ดองเกมกับซื้อมาเรียกได้ว่าเต็มคลังกันเลยทีเดียวนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะฮะสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
輝い美しい私のために。
สวัสดีครับ
まあいいよ。見上げた満月に密かに願い込めた。